ฮัลโหลค่ะทุกคนไหนมีใครลองกด Wendy Shoes คู่นี้บ้างคะ ข่าวดีก็คือตอนนี้พี่เอ็ม restock กลับเข้ามาให้แล้วค่ะ แต่ขออนุญาตนะคะ ขอเติมตะกร้าสีครีมแล้วก็สีเขียวมาให้ก่อนเนาะ สีอื่นเนี่ยอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ แต่ใดๆก็คือแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย ลูกค้าเนี่ยกดกันฉ่ำมากจริงๆค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาส่องความสวยของน้องกันค่ะ รุ่นนี้เขาเป็นแมรี่เจนทรงหัวตัดมนๆแบบนี้เนาะ มีโบมาให้ถึง สอง อันนะคะ สวยเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ แล้วเขามากับแค่ส้นขนาดแค่ หนึ่ง นิ้วเท่านั้นค่ะ แถมพื้นเนี่ยนุ่มนิ่มมากๆ ใส่เดินทั้งวันเนี่ยค่ะ ไม่เมื่อยไม่บีบไม่กัดเท้าเลย จะใส่ไปเที่ยวหรือใส่ไปทำงานก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะช่วยเติมความหวานให้ลุคได้ดีเลยค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าคู่นี้เขาใส่สวยใส่สบายมากจริงๆ แล้วยิ่งคุณภาพขนาดนี้แต่ราคาดีมาก เป็นหนึ่งไอเทมนะคะที่แอดมินแนะนำเลยค่ะว่าสาวๆเนี่ยต้องมีกันนะคะ ส่วนรายละเอียดสินค้าเนี่ยอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยเนาะ หรือถ้าใครยังลังเลอยู่เนี่ยกด save กดใจไว้ก่อนได้เลยนะคะ แอบเตือนเลยค่ะว่าช้าหมดระวังอดนะคะ